Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับกับผมนายสินมหัต มังประโคนตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านละหานทราย คุรุราษฎร์บำรุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามรับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับทุกคนนั่งลงได้ครับ สำหรับชั่วโมงภาษาไทยในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งเรื่องตามจินตนาการนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับ เราจะเล่นเกมก่อนอยากเล่นเกมไหมครับ เกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่าต่อความให้เป็นเรื่องนะครับ คุณครูจะมีนิทานมาให้หนึ่งเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องว่าปูกับงู ให้แต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยกันเรียงลำดับข้อความให้เป็นเรื่อง กลุ่มไหนที่ต่อเร็วสุดเสร็จก่อนให้วิ่งมากดกระดิ่ง กลุ่มนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับ โอเคไหมครับ อ่าเช็คความพร้อมนะครับปรบมือหนึ่งชุด เอ๊ ฟังสัญญาณนะครับหนึ่งสองสาม อ่าต่อไปนะครับให้ทีมที่ชนะนะครับ ออกมาอ่านหน้าชั้นเดินครับ เชิญครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน
อ่านักเรียนนะครับ เรียงลำดับตามกลุ่มชนะหรือยังครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ คุณครูมีรางวัลให้นะครับ
เอามาต่อเพื่อ
อ่าต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับ อ่านเรื่องพร้อมกันนะครับอ่าหนึ่งสองสาม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยที่ซื่อตรง ไม่เคย ทรยศหักหลังใคร แต่ปูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปูทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ ปูก็หมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนเอง ตัวของมันได้คลายออกมาเหยียดยาวเส้นเส้น
เจ้าปูจึง
ขึ้นว่า ถ้าเจ้ามีจิตใจ
ใจที่ซื่อตรง เหมือนตัวเจ้าที่
เหยียดยาวอยู่อย่าง
นี้ เจ้าก็คงจะ
ไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
เด็กๆคิดว่าเรื่องที่คุณครูให้อ่านจบไปแล้วเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมล่ะครับตอบคุณครูหน่อยสิ
เพราะมันเหมือนนิทานครับ
อ่าอะไรอีกครับ
และเหมือนเรื่องแต่งครับ
ทำไมถึงรู้เป็นเรื่องแต่งครับ
เพราะชีวิตจริงปูกับงูมันพูดไม่ได้ครับ
อ่า เด็กๆครับเหมือนที่เพื่อนตอบไปเลย เพื่อนตอบว่าเป็นเหมือนเรื่องแต่งเป็นเหมือนนิทาน เอ แล้วการที่เขาคิดหรือแต่งเรื่องที่มันไม่มีจริงน่ะก็ใช้การอะไรนะ
จินตนาการ
อ่าเก่งมากครับจินตนาการ เมื่อสักครู่นะครับมีเพื่อนๆของเรานะครับ ตอบว่าเป็นการใช้จินตนาการนะครับ แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่าหลักในการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ใช้วิธีอะไรบ้าง วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนหลักการเขียนโครงเรื่องนะครับ สำหรับอันที่หนึ่งนะครับให้เราวิเคราะห์ว่าใครคำว่าใครก็คือตัวละครในเรื่องมีอะไรบ้างมีใครบ้าง ถามว่าตัวละครเป็นสัตว์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เป็นคนได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าอันต่อไปครับ ทำอะไร ทำอะไรหมายถึงเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น เขาทะเลาะกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
เขาทุบตีกันได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับอันต่อมาครับที่ไหนคำว่าที่ไหนหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ไหนซึ่งหมายถึงสถานที่นั่นเองนะครับถามว่าเกิดขึ้นที่ห้องเรียนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับอย่างเช่นเราระบุว่าเกิดขึ้นตอนเช้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
และสุดท้ายครับคำว่าอย่างไรนะครับให้เราวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรคำว่าอย่างไรก็หมายถึงวิธีการหรือบรรยากาศเป็นไปอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ตอนจบเลยตัวละครตายหมดได้ไหมครับ
ได้ครับ
หรือจบโดยการที่ ตัวร้ายสำนึกผิดได้ไหมครับ
ได้
อ่าสำหรับหลักการของการเขียนโครงเรื่องก็มีเพียงแค่นี้ครับ เด็กๆคิดว่าการเขียนโครงเรื่องง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
อ่าถ้าบอกคุณครูว่าง่ายงั้นเรานะครับมาลองเขียนเรื่องตาม
จินตนาการ
เขียนได้ไหมครับ
ได้ ครับ
อ่าคุณครูจะแจกกระดาษนะครับกลุ่มละหนึ่งแผ่นพร้อมปากกาหนึ่งด้ามนะครับให้เรานะครับแต่งเรื่องหนึ่งเรื่อง นะครับหนึ่งเรื่องแล้วก็ให้เราแยกเป็นโครงเรื่องว่าใคร ทำอะไร ที่ไหนอย่างไรและก็ให้แต่งเรื่องจำนวนไม่เกินห้าบรรทัดโอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ่า กลุ่มละหนึ่งแผ่นนะครับ อ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วลงมือทำได้ครับ อ่าหมดเวลาครับ ทุกกลุ่มเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าถ้าเสร็จแล้วนะครับคุณครูจะสุ่มให้นำเสนอนะครับดีไหมครับ
ดี ครับ
อ่าลองมาดูซิว่ากลุ่มแรกที่นำเสนอจะเป็นกลุ่มใดนะครับอ่าหนึ่งสองสาม ได้แก่ กลุ่มกล้วย อ่าถ้าพร้อมแล้วนำเสนอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกล้วย
และกลุ่มสุดท้ายนะครับได้แก่กลุ่มแอปเปิลครับขอปรบมือหน่อย
สวัสดีครับพวกเรากลุ่มแอปเปิ้ล ชื่อเรื่องของเราคือสามัคคีคือพลังนะครับ โครงเรื่องของเราใครคุณและมังกรนะครับอะไรทำเวรห้องครับ แล้วเขาทั้งห้าคนได้ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนจนห้องเรียนสะอาด ขอบคุณครับ
ปรบมือกลุ่มแอปเปิลหน่อยครับเก่งมากครับ เด็กๆคิดว่าหลักการเขียนโครงเรื่องและการเขียนเรื่องตามจินตนาการง่ายไหมครับ
ง่าย
คุณครูก็เลยสร้างเกมเกมหนึ่งครับมาให้เราเล่นเกมนี้นะครับคุณครูสร้างจากโปรแกรม Word Wall นะครับคุณครูนะครับอนุญาตให้แต่ละกลุ่มนะครับนำโทรศัพท์ขึ้นมากลุ่มละหนึ่งเครื่องครับเอาขึ้นมาแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับเข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องนะครับจากนั้นกดไปที่ลิงก์เกม Word Wall ได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณหนึ่งสองสาม ช่วยกันคิดนะครับเกมนี้จะมีอยู่หกข้อนะครับจะแสดงให้เราเห็นว่าเราเข้าใจถึงหลักการเขียนโครงเรื่องและการเขียนเรื่องตามจินตนาการจริงหรือไม่นะครับ
ก็จำได้
อ่าตอนนี้นะครับทุกกลุ่มก็เล่นเสร็จแล้วอ่านั่งที่เรียบร้อยครับ อ่าไหนลองแต่ละกลุ่มนะครับบอกคะแนนคุณครูซิว่าแต่ละกลุ่มได้คะแนนเท่าไหร่นะครับกลุ่มแอปเปิลได้กี่คะแนนครับ
เก้าร้อยหกสิบแปด
แสดงว่า กลุ่มชนะคือกลุ่มที่ สองกลุ่มอะไรครับ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มมะละกอหน่อยจากการที่คุณครูทดสอบนะครับแสดงว่าทุกกลุ่มนะครับทำคะแนนได้ค่อนข้างจะสูงแสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเขียนโครงเรื่องสำหรับชั่วโมงนี้เด็กๆมีข้อสงสัยไหมครับ
ไม่ ครับ
ถ้าไม่มีคำถามคุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับหัวหน้าบอก